สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานในทุกๆวัน เพราะเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มันไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปต่อไม่ได้ยังไงก็ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่นะคะ เขารอเราอยู่เช่นกัน เมื่อไหร่ที่หัวใจเรารู้สึกว่าไม่ release นะคะ อะไรที่มันเก่าๆออกไปนะคะ ยังไงก็ยังไม่เจออย่างแน่นอน เพราะว่าพลังงานคุณกับเขามันจะไม่ตรงกัน แล้วก็ไม่สามารถจูนกันได้นะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้นะคะ มาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะทุกๆคน เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เป็นยังไงและก็คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอยลูกเต๋ากันด้วยกับ 3 ภาพนะคะ The Moon นะคะ Oracle Card เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 เห็นไหมคะ แล้วก็ภาพที่ 3 นะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ภาพที่ 1 นะคะ เรามาดูซิว่ากับ topic ของเรานะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เป็นอะไรแล้วก็คืออะไรนะคะ ออกมาแล้วนะคะ 1 ใบค่ะ The Hierophant นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออีกสัก 4 ใบนะคะ การชัดเจนนะคะ การ commitment นะคะ ที่จะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะคะ อัศวินเหรียญคือเป็นความรู้สึกของนิ่งๆช้าๆแต่มีความมั่นคงแล้วก็รักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ ที่เป็นรักที่มีความมั่นคงแล้วก็มีความชัดเจนนะคะ การแต่งงานก็ได้นะคะ การเข้าโบสถ์นะคะ ประตูวิวาห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าได้อะไรอีกนะ The Hangman นะคะ การรอคอย 10เหรียญความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่มันอยู่ ถ้าสิ่งไหนก็ตามที่มันช้าๆค่อยเป็นค่อยไป step by step และมันต้องใช้เวลาในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็การกระทำ จะพิสูจน์ใจกันเกิดขึ้นนั้น คุณจะได้พบเจอกับอะไรที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าแล้วก็1ไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็10เหรียญด้วย คุณจะได้รับการ support ดูแลจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามา support ดูแลคุณ และก็จะได้ทำอะไรที่อย่างตรงไปตรงมามีความชัดเจนกันเกิดขึ้น มีการได้พูดคุยเคลียร์ปัญหาเรื่องราวความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะได้พบกับใครใหม่ ก็ได้ซึ่งเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็น passion ของธาตุไฟ 10 เหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะมี การเงินนะคะ เหมือนกับว่ามีทรัพย์สมบัติมากมายฐานะดีนะคะ มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะดูที่อาจจะเป็นคนที่สมถะ ชิลๆสบายๆนะคะ เหมือนกับว่ามีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินสามารถ support แล้วก็ดูแลคุณได้ และคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่เด็กๆนะ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ จะมีเรื่องของการ จริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ มองอนาคตมากๆเลย คือคนคนนี้เป็นอะไรที่มองอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์ ช้านิ่งแต่มีความมั่นคง แล้วก็เป็นแบบผู้ใหญ่ด้วย คุณจะเห็นอนาคต คุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะต้องการนะคะ คุณจะรู้สึกได้ด้วยหัวใจแล้วก็สัมผัสด้วยจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะฉะนั้นเซนส์ของเราสามารถสัมผัสได้นะคะว่าใครคือคนที่ใช่หรือว่าไม่ใช่นะคะ แน่นอนเขาจะต้องแสดงการกระทำให้คุณได้รู้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเป็นในเรื่องของ การงานการเงินก็ดีมากๆ เพราะว่าจะมีการชัดเจนจะมีการเคลียร์เกิดขึ้น จะมีการได้ประสบความสำเร็จในอนาคตมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง ด้วยความว่า10เหรียญคุณจะอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยคุณอยู่นะคะ คนกองที่1นะ ถ้าความรักนะคะ คนคนนี้พร้อมเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลย ไม่ให้คุณต้องลำบากหรือว่าร้องขอต่อสิ่งใด มันจะเป็นความรู้สึกของ ความอารมณ์ของคนที่เจอกันแล้วมีความสุขและก็เป็นอะไรที่เหมือน เป็นไฟข้างในใจนะคะ เหมือนว่าคุณกับเขาอาจจะมี passion ซึ่งกันและกัน มีความโรแมนติกซึ่งกันและกัน บางทีเจอกันเหมือนกับ เด็กน้อย หรือว่าเป็นเด็กความรักวัยรุ่นความรู้สึกแบบนั้น แต่จริงๆมันมั่นคงนะคะ คือเห็นอนาคตร่วมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น มันจะเป็นอะไรที่จับต้องได้จริงๆ เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ความมโน เพราะว่าเป็นในส่วนของ10เหรียญแล้ว 1ไม้เท้าแล้ว การรอคอยแบบจริงจังที่จะได้เข้ามาได้เจอกันนั่นเอง คุณอาจจะได้พบเจอใครบางคนที่มีความ แตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ เช่นเขาอาจจะมีคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิที่สูงกว่าคุณเข้ามาชัดเจน เข้ามา commitment เข้ามาค่อยๆให้ความสัมพันธ์ช้าๆ แต่มีความมั่นคง และคนคนนี้ค่ะ เขาจะดูแลคุณไปทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าขึ้น10เหรียญความมั่งคั่ง คือคุณจะมีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินคือจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้มันถึงเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ อะไรที่มันยังไม่ใช่เดี๋ยว มันก็จะมีอุปสรรคแน่นอนนะคะ ทุกอย่างมันจะต้องโฟลว์แล้วจะต้องมีความสุขอะไรที่ มันใช่มันจะลงตัวอะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกไปจากวงจรของเรานะคะ เพราะฉะนั้น leave the past behind นะคะ จงปล่อยอดีตให้มันเป็นอะไรที่เป็นบทเรียนแล้วปล่อยไว้ด้านหลังปล่อยมันไปนะคะ เราแค่คิดแล้วก็เราจะต้องคิดทุกคนอยู่แล้วนะคะ คิดมองกลับไปก็มันก็เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นหนังสือเล่มนึงที่เราได้เรียนรู้แล้วเราเปิดอ่านแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่ใช่เราก็จบกันไป มันอาจจะมีเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจยังอยู่ แต่เมื่อมันผ่านมาแล้ว คุณจะไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลย คุณจะรู้สึกแค่ว่าทำไมเราก็ผ่านมาได้ มันไม่เป็นอะไรเลยนะ โอเคนะคะ คนกองที่1นะ ไพ่สวยงามมาก พลังดีมากๆ ขอให้หนักแน่นและเข้มแข็ง มีพลังบวกไว้ในทุกๆวัน คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋านะคะ ว่าคุณได้เลขอะไรเนาะ เลข5นะคะ อาจจะเป็นวันที่5เดือนที่5หรือว่าเดือนพฤษภาคม เพราะฉะนั้นขอให้เป็นเลข5ที่เลขที่สวยงามนะคะ ใครบางคนในที่นี้อาจจะเกี่ยวพันกับเลข5ก็ได้นะคะ ทุกคนคนกองที่1นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กับ topic ของเรา เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ ใครจะรู้ว่าคุณจะได้มีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในเรื่องของชีวิตที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีความชัดเจนถึงแม้จะช้าจะนิ่งแต่มีความมั่นคง และเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็สัมผัสจับต้องได้จริงๆ ไม่ใช่ความฝันนะคะ เพราะฉะนั้นฟังมาเป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เหตุการณ์นะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เป็นอย่างไรแล้วก็มีอะไร เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่2เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่คาดฝันนะคะ The Star คุณจะได้ มีชื่อเสียงนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กับสิ่งที่มีความสุขสุขสกาวนะคะ สมหวังในทุกๆเรื่อง ได้เจอคนที่น่ารัก popular ดูดีมีเสน่ห์ friendly หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา หรือว่าเป็นที่รักของเพื่อนๆ หรือคุณนี่แหละค่ะ จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้ทำงานอะไรใหม่ๆ อย่างที่คุณต้องการ ได้มีความสุขสมหวังนะคะ กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ที่คุณคิดว่า ไม่คิดเลยว่าเราจะได้ทำตรงนี้ได้ เราจะได้มาอยู่ตรงนี้ เราจะประสบความสำเร็จ หรือว่าเราจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ The Star นะคะ ความสุขดวงดาวบนท้องฟ้าที่มันสวยสว่าง 6ไม้เท้านะคะ คือคุณจะได้ รับชัยชนะนะคะ ในทุกๆเรื่องอย่างภาคภูมิใจเลยทีเดียว ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้เจอสิ่งใหม่ๆ และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ 6ไม้เท้าเป็นการได้ภูมิใจในทุกๆสิ่งที่กำลังจะเข้ามา ภูมิใจในตัวตนของตัวเองด้วย แล้วก็ภูมิใจกับคนรักที่จะได้เข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณจะเจอใครบางคนที่มีเสน่ห์ดูดี friendly มากๆเลย และเป็นคนที่ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าภูมิใจตัวตนของตัวเองมากขึ้น และเขาจะเข้ามาดูแลปกป้องแล้วก็ take care คุณได้ ทำให้คุณรู้สึกยิ่งภูมิใจในตัวตนของเขา เพราะเขาจะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง เพราะว่าผ่าน ชีวิตผ่านอุปสรรคอะไรมาอย่างมากมายนะคะ เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็น ผ่านเรื่องราวในการใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชน รู้ว่าอะไรดีไม่ดี รู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะคะ 6ไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็จะได้รับชัยชนะด้วยนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะ The Fool นะคะ มันเป็นความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็ความอิสระนะคะ คุณจะได้พบเจอใครที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุขแล้วก็อิสระมากๆ คนคนนี้จะเข้ามาในเรื่องของจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มองความสัมพันธ์แบบการแต่งงาน ไม่ได้มองความสัมพันธ์แบบเล่นๆ คุณจะได้พบเจอใครที่เป็นคนแดนไกลนะคะ เป็นคนที่รักอิสระ รักธรรมชาติ รักการเดินทาง รักทะเล หรือว่าเป็นคนที่แบบมีความสุขกับตัวตนของตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เดินทางไปไหนก็ได้ พึ่งพาตัวเองได้นะคะ คุณจะรู้สึกว่า หรือคุณอาจจะได้ทำอะไรที่รู้สึกว่าอิสระ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ Judgment นะคะ การตัดสินใจ คุณจะได้ตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ จะได้ตัดสินใจคบกับใครใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเลือกนะคะ ต้องเลือกที่จะ ตัดทิ้ง เลือกที่จะเดินหน้าต่อนะคะ อะไรแบบนี้ Judgment 2เหรียญนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครที่มีความแตกต่างนะคะ อย่างที่บอกทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา แต่มีความรู้สึกพลังงานที่เหมือนกัน เพราะคุณกับเขาจะดึงดูดความรู้สึกเป็น infinity ความรู้สึกจากนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ คุณจะรู้สึกว่าดึงดูดเข้าหากันเคมีที่เข้ากัน แต่มีความแตกต่างแต่มีความลงตัวนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆกัน มีความสุขเวลาที่ได้นึกถึงกันและกัน และก็เป็นตัวของตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะได้พบเจออะไรที่เริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างไม่คาดคิดคาดฝันว่าคุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งสิ่งนี้ สิ่งที่อาจจะไม่เคยได้ประสบ มาก่อนในชีวิต อาจจะไม่เคยได้เจอมาก่อน หรือเป็นคนใหม่ๆ energy ใหม่ๆที่ไม่เคยได้รู้จักกับ type แบบนี้ประเภทนี้หรือว่าคนลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ แน่นอนก่อนที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆนั้น ก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พูดคุย หรือว่าได้รู้จักอะไรใหม่ๆ การทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้ค้นหาตัวเองเจอ คุณอาจจะได้ค้นหาตัวเองเจอ แล้วก็ได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ ได้โลดแล่นได้มีความสุข แล้วก็ได้ตัดสินใจค่ะว่าจะ ไปยังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขกำลังจะเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น เริ่มต้นใหม่ ได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เป็นอิสระก็มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าอะไรคุณก็จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่จะได้ตกลงและตัดสินใจนะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนดี เรื่องราวของความรักหรือว่าอะไรคุณอาจจะได้เจอกับใครที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ได้เลือกนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้พบเจอใคร2คนในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ คนกองที่2ทีนี้ Oracle Card คุณได้โฟกัส the positive นะคะ จงโฟกัสกับพลังงานบวกค่ะ พลังงานที่ดี แน่นอนการใช้ชีวิตในประจำวันของเรา เราจะต้องเจอสิ่งลบๆอยู่แล้ว ถูกไหมคะ สิ่งลบความคิดลบที่มาทำให้เรารู้สึกเสียเศร้าหรือว่ารู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้น รับพลังงานที่บวก แล้วก็โฟกัสพลังงานที่ดีเข้าไป คุณจะได้รับพลังงานนั้นเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าคุณจะได้เลขอะไรนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเลข6ค่ะ เลข6เป็นเลขคู่นะคะ อาจจะเดือน6ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่เกี่ยวพันกับเลข6ก็ได้ ยังไงขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเป็นเลขที่ดี แล้วก็เป็นอะไรที่มีความสุขสมหวัง เจอรักแท้ เจอสิ่งที่ตัวเองค้นหาและต้องการเร็วๆนะคะ นี่คือ topic ของเรา เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เหตุการณ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ คืออะไรนะคะ แล้วก็เป็นอย่างไรมาดูซิ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝัน อัศวินถ้วยนะคะ รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ เป็นอัศวินถ้วยผู้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดู friendly จิตใจดีนะคะ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ จะเข้ามาจีบคุณแน่นอนเลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าได้อะไรอีกนะ เด็กถือไม้เท้า คิดว่าคุณน่าจะรู้สึกว่าเจอเขาแล้วนะคะ เหมือนเขารอคอยการเข้ามาหาคุณอยู่นะ เด็กถือถ้วย อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรืออายุมากกว่าก็ได้ค่ะ ถ้าอายุมากกว่าจะมีความเป็น อ่อนกว่าวัย หรือว่าสมวัยนะคะ ดูขี้เล่น ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์แต่งตัวทันสมัยนะคะ คือเป็นคนที่ทันสมัย ดูไม่แก่ ดูอายุยังไม่เยอะอยู่นะคะ ประมาณนั้นนะคะ อบอุ่น friendly พูดจาน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ หนึ่งถ้วย การเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นจริง คุณจะรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ รู้สึกว่า มันจะใช่หรือเปล่า จะใช่คนคนนี้ที่คิดหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้ มันเป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่กับความสุขครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นการรอคอยเข้ามาสานความสัมพันธ์หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ หรือคุณจะได้ พบเจอกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ใหม่ๆ The Sun นะคะ Passion ของ The Sun ก็คือเป็นธาตุไฟนะคะ เพราะฉะนั้น The Sun หมายถึงการประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่ใหญ่ของ Major Arcana นะคะ ชุดใหญ่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่างที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาปล่อยแล้วก็ทิ้งมันไปนะคะ คุณจะพบเจอกับใครคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข เขาจะมาแสดงความรักความโรแมนติกให้กับคุณนะคะ และจะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าประสบความสำเร็จหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินด้วย คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นระดับผู้นำก็ได้นะคะ คือเขามีความคิดต่าง คุณสองคนอาจจะมีความที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า เขาจะมีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความหนักแน่นเข้มแข็ง แต่ก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วมันมีความสุข มันเป็นตัวของตัวเองนะคะ มันได้เริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคิดว่าเจอแล้วนะคะ ก็ ดูก่อนนะคะ ใช้เวลา ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ต้องรีบ step by step ถ้าเขาจะเข้ามาจีบเราเนี่ย เขาจะต้อง take action อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น จงให้เวลากับตัวเองแล้วก็ให้เวลากับคนที่เข้ามาหาเรา อย่างน้อยการที่เราได้อยู่กับตัวเองได้แล้วก็มีความสุขกับตัวเองได้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปหาความสุขจากคนอื่นได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเจอคือการเริ่มต้นใหม่และสิ่งที่จะประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเกิดขึ้น จะมีความรักความโรแมนติกที่เข้ามานะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอน The Sun นะคะไพ่สวยงามมากๆเลย เป็นการกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็หน้าที่การงานและทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ เริ่มต้นเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็จับต้องได้จริงๆนะคะ ไม่เป็นความฝันหรือความมโนอีกต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าใครได้เจอกันออนไลน์ก็ต้องมาเดทกันด้วยค่ะว่า ความรู้สึกเวลาเราแชทเนี่ยนะคะ กับตัวจริงอ่ะมันใช่หรือไม่ใช่นะคะ ต้องมาสัมผัสว่าเขาตัวจริงหรือเปล่า เขาเป็นยังไง รู้สึกว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆใช้เวลานะคะ Believe in your good luck นะคะ จงเชื่อว่าตัวเองอ่ะโชคดี จงเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่มีความสุขที่สุด อะไรที่มันบั่นทอนความรู้สึกของตัวเองว่าเราเป็นคนที่โชคไม่ดีเลย เราเป็นคนที่แย่เลย นั่นคือพลังงานที่ลบไป แน่นอนถ้าคุณคิดแบบนั้นสิ่งลบๆมันก็จะเข้ามาหาตัวเองอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของอะไรเลยนะคะ จงคิดว่าตัวเองโชคดีแล้วฉันนี่แหละดีที่สุด perfect ที่สุดนะคะ ในแบบฉบับของตัวเอง แล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นมาในวันแล้วก็เวลาที่เหมาะสมการลงตัวในช่วง timing ของชีวิตของคนเราไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าได้เลขอะไรเนาะ เลข 9 นะคะ อันนี้เลข 6 นะคะ อันนี้เลข 9 9 เป็นเลขที่สวยงาม เป็นเลขที่ก้าวหน้าและเจริญก้าวหน้าขึ้นไป The Sun ด้วยนะคะ อาจจะเดือนช่วงเดือนกันยาหรือว่าใครก็ได้ที่เกี่ยวพันกับเลข 9 หรือใครที่ชอบเลข 9 นะคะ เป็นเลขที่สวยงาม เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะเราสามารถที่จะ plan แล้วก็ดึงดูดสิ่งนั้นได้ อดีตที่ผ่านมาคือปล่อยนะคะ ทิ้งมันไป มันก็แค่เป็นบทเรียนหนึ่งที่เราทำให้รู้สึกว่าร้องไห้และเสียใจ ใครที่มาคอมเมนต์นะคะ กับการเสียใจและความรู้สึกไม่ดี ก็ต้อง ให้หนักแน่นไว้ คุณจะผ่านจุดๆนั้นไปได้นะคะ ต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ ทุกคนนะ กับ topic ของเราขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะคะ ที่ติดตามรับชมยังไงก็ขอเป็นพลังใจแล้วว่าพลังดีๆให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ